I need a time machine. I need a time machine. อยากมี time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไป แม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine. You go back in time when I back to the future แทบไม่ต้องถาม baby girl I can feel you มันคงจะดีถ้าเกิดได้ย้อนเวลา อยากมีวิธีเหมือนในละครให้เธอได้ย้อนคืนมาไม่สายน้ำเกลือระยงระยางที่เชื้อเข้าโรงพยาบาลเดินในคนละทางแต่ฉันยังคิดถึงเธอคนเดียวทุกโมงยามเข็มนาฬิกาจึงหมุนกลับไป นั่งคิดทุกคราก่อนจะหลับไหลมีผู้หญิงมากมายหลายล้อมนั่งดูเธอ Mary Jane เก็บหายจนร่างกายพายพร้อม oh but baby I'm still missing you ยังจดจำทุกวินาที when I'm kissing you. If you were my girlfriend I never let you down and we could slow down 'cause I will make you proud แค่เธอกับฉัน just you and me นอกจากนั้น no one understand me Time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไป แม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine เคยคิดว่าเธอได้ยืนที่จุดนี้มันคงจะดีเหลือเกินแต่ไม่เลยนาทีนี้ก็อยากจะกลับไปที่ที่มีเธอเหมือนเดิมก็เพราะว่าเธอมีความหมายและสำคัญอยากอธิบายให้เธอฟังแต่ก็ไม่ไหวที่จะทำพังคงเป็นเพราะเพลงที่ยังกระหายที่จะทำมันนั้นทำให้เราหมดความหมายที่จะจำกัน แต่ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลยแค่อยากมี time machine เพื่อกลับไปเจออย่างเคยได้จ้องมองแววตาคู่นั้นไม่ต้องมีชื่อเสียงมีเพียงเราคู่กัน ทุกคำที่เถียงมีแค่เรารู้กัน และทุกเพลงที่เขียนเธอนั่งมองดูฉัน ไม่ว่าวันนี้เธอเป็นของใครแต่ครั้งหนึ่งเราเป็นของกันและกัน และทุกครั้งที่คิดถึงนั่นคือสิ่งเดียวที่ฉันจะจำเสมอมา อยากมี time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไป แม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine. I wish I could go back in time to fix things. I need a time machine. I wish I could go back in time to fix things. I need a time machine. อยากมี time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการชื่อเสียงเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไป แม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine.
I need a time machine. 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 I need a time machine.